อ่ะไปลูกไปเลย
อีสัตว์นวย อีสัตว์นรก อีช้างลากเย็ด กูไม่เคยอยากจะตอบโต้มึงนะ อีสัตว์ แต่ในทุกช่องทางนะ อีชาติหมา อีช้างหมาลากเย็ด อีกะหรี่ กูเคยมีเรื่องกับมึงครั้งเดียวอีสัตว์เพราะหีมึงเหม็นอีเวร กูไม่เคยคิดจะตอบโต้เหี้ยอะไรมึงแต่มึงมาทำลายครอบครัวกูอีสัตว์ มึงทำลายเมียกูทำให้เมียกู เข้าใจผิดกับกูมึงมาทำลายลูกกูลูกกูจะมีแม่อีสัตว์นรกมึงไปตายซะอีสัตว์ มึงเกิดทำเหี้ยมึงซ้อนก็เวรกูทำเหี้ยอะไรสัตว์ไม่มีใครเอามึงแล้วเลย ควาย อีดำอีสัตว์อีนรก